สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวเที่ยวไทยพาเที่ยว จุดที่ผมอยู่นี้ก็คือตลาดน้ำพุที่ปอยเปตนะครับ อันนี้ลานกิจกรรม ของเด็กๆ เกี่ยวกับเด็กก็ขายของเล่น คล้ายๆใกล้ๆเด็กประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะ ในส่วนของตลาดไนท์ ครับเขาเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนโฉมไปเยอะเหมือนกัน ว่า อันนั้นก็เป็นบ้านลมเหมือนบ้านเรา ตรงนี้ครับจะมีร้านหมูกระทะสองเจ้ามั้งครับเท่าที่เห็น เขาจะมีนั่งแบกระดินกับนั่งโต๊ะเตี้ยๆกิน แล้วก็ จะเป็นตลาดไนท์ขายเสื้อผ้านะครับตรงนั้น ก็ อันนี้เป็นตลาดไนท์หมายถึงว่าเป็นตลาดกลางคืนครับเพราะฉะนั้นตลาดนัดที่อยู่ใกล้ๆก็ เปิดได้ เป็นทั้งคืนอะไรประมาณนี้ ชมบรรยากาศ ก่อนที่ผมจะหยุดมาปอยเปตรอบหน้า คงจะไปที่อื่นแล้วจริงๆครับ ดูนะครับ จะให้ดูบรรยากาศอันนี้เป็นร้านหมูกระทะนะ ทางเขาก็คนมานั่งกินเยอะอยู่พอสมควรเพราะทางเขมรนี่คนรวยมันก็รวยล้นฟ้าอยู่ครับ คนจนมันก็จนก็ประมาณ ก็คือความเท่าเทียมนี้ห่างไกลกับประเทศไทยบอกไม่เท่าเทียมก็ สิทธิเสรีดีกว่าเขานะครับ นะครับผมเห็นราคาหมูกระทะเขาแล้วนะครับ หัวละ375 บาทนะบ้านเราไม่ถึงหรอกครับ เนี่ยกุ้งกิโล400ของ ประเภทน้ำจิ้มใครบอกความบ้านเขาถูกไม่มีอ่ะ พูดเองเยอะเองแพงกว่าแน่นอนนะ แล้วจุดนี้เขา คือผลไม้นี่ผมเห็น ที่เขาให้เป็นล็อกนี่มี1เจ้า2เจ้า3เจ้า มี3เจ้าครับ เพราะว่าอันนี้เขา ขายเขาทำใส่กระป๋องไว้สวยดี ก็เขาขาย3อันของละ20นะฮะ แต่ว่า3อัน50ของนี่แพงกว่าบ้านเราแน่นอนนะ เนี่ยอันนี้ไม่ใช่กระปุกละ20นะครับคนละราคาอยู่ มังคุดทางนี้ลูกแปลกดีนะ ฮะไม่ใช่ลูกดำเป็นลูกหม่นๆยังไงไม่รู้ ลองกองถามแล้วนะครับคราวก่อนมาเคยถามพี่เขาโล80 บาท
น้องផ្លែឈើសិនចា
<laughs>
សិនបង
ดูแม่ค้าสวยฮะ <laughs> อันนี้ที่เขาทำใส่กล่องไว้กล่องละ20 บาทนะซื้อคะสามกล่อง50ประมาณนั้นนะ เงาะหน้านี้ยังมีอยู่เนาะ ผมให้สังเกตผลไม้เขามีทุกประเภทเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเขามีบางอย่างนะ ของนอกของเขมรของไทยมีครบเนาะ มะขามหวานเขาลูกแปลกๆ <laughs> เนี่ยคนละพันกับว่านเราแน่ มะขามหวานขายโลเท่าไหร่
150 บาท
150ครับ ผมก็อยากรู้ราคานะผมก็ยังไม่ซื้อหรอกครับ <laughs> อันนี้เขาทำ เขาทำใส่นี้ไว้ครับเนี่ยเขาขาย20 บาทรวมกันคะก็ได้3,050ครับ ครับขอบคุณนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูมันน่าจะเป็น2-3 ล้านประมาณนั้น มาเขาก่อนซื้อร้านนี้ครับ ก็อยู่ติดชายแดนเราก็ราคาของก็ประมาณไล่เรียงใกล้ๆกัน ก็ ให้ดู ตรงนั้นก็เป็นร้านหมูกระทะชายสี่ผมเคยกินแล้วนะครับ ชามละ70 บาทครับ บะหมี่เกี๊ยว ซาเบ้าร้านกุ้งเผาหมูกระทะกิโล แล้วก็ ออกไปทางโน้นเขาก็มี เป็นย่าน คนก็ไม่เชิงกลางคืนประมาณก็มีครับ ของชาวบ้านเป็นผับร้านอาหารประมาณนั้นอันนี้หมูกระทะ แต่ละช่องแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน อันนี้ลุงหนวดราดหน้าเกียจีนก็เป็นบรรยากาศครับ ทางฟากโน้นก็เป็นตลาดน้ำพุ ให้ดูคร่าวๆ ก่อนที่ผมว่าผมจะไม่มาอีกนะครับ ก็ว่าอย่างนั้นแหละทางปอยเปตคือถ้ามาคาสิโนคงจะไปที่อื่น ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาที่อื่นนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันหมดแล้ว ไพ่มันก็มีแดงกับน้ำเงินนะครับผมก็จนแต้มจนปัญญาที่จะเอาชนะมันแล้ว ก็มี สองวิธีใกล้เคียงที่จะเอาได้นั่นแหละครับที่ผมเคยใช้ที่ผมเคยบวกไปอะไรครับ ลองหมดวันนี้มาลองของใหม่ของแปลกครับ ไล่จาก ลงใหญ่ ตัดเล็กครับทุกทีจะ ลงใหญ่ตัดใหญ่ถอยกลับลงมาแต่ตอนนี้ ลงใหญ่ตัดเล็กขึ้นหาบนไม่เคยใช้ไม่เคยทำเกือบสำเร็จอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าดูแล้วเสี่ยงมากเกินไป มันก็จะว่าเงินทุนเราไม่พอนั่นแหละครับ พอไล่ไปถึง 2,000 ใส่ไปถึง 1,900 2,000 2,100 นี้มันใช้ทุนถึง 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาท แต่ทุนผมมีมาแค่10,000เดียวฮะ ก็ลองไล่ดูแล้ว แต่ก็เกือบได้เพราะว่าบวกเกือบ 20,000 แล้วเหมือนกัน เพราะผมเล่นแบบทวีบวกขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือปัญหาตัวหนึ่งนะผมไม่ได้ตั้งต้นทุนไว้หมื่น ผมคือถ้าได้ 20,000 ผมก็จะขึ้นเงินสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยเป็นปัญหาว่าถ้าโดนแล้วจะโดนเลย ตลาดน้ำพุเขาก็คนจะเข้ามาเดินเยอะพอสมควร